เฮ้ยผมฉันเหมือนวุ้นเส้นเลยอะเล็กกว่านิ้วก้อยอีกอะ Oh my god
จูจ้ว
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ซอฟปอม Channel กลับมาแล้วนะคะ หลังจากที่ช่วงหนึ่งหายไปมานะคะ ก็ยุ่งยุ่งธุระหลายเรื่องนะคะ แล้วก็จบนั่นแหละ <laughs> คลิปนี้ค่ะ เราจะมากับกล่องสุ่มนะคะ ที่หลายคนรอคอยเป็นอย่างมากเลยนะคะ นั่นก็คือกล่องสุ่มของจิ๋วที่ใช้ได้จริงยูฮู เรารีวิวกันไปหลายเวอร์ชันมาก ๆ แล้วนะคะ จะเป็นของจิ๋วที่สุ่มมาจาก World Smallest นะคะ เป็นแบรนด์หนึ่งที่เขาการันตีสารพัดสิ่งเลยว่าไม่ว่าจะเป็นของเล่นของใช้หรืออุปกรณ์ต่าง ๆ เนี่ยเขาย่อส่วนมาเป็นจิ๋วๆ แต่ยังใช้งานได้จริง นี่เลยค่ะ เจเดนนี่คือกล่องสุ่มของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าอุปกรณ์จิ๋วที่ใช้ได้จริงจะเป็นยังไง ไปกันเลย เจนเจน ว้าวเออหมวดอุปกรณ์จริงทุกคน คือต่างกับของใช้นะที่เราเคยรีวิวของใช้ก็จะมีพวกแบบดินสอสีฮาร์โมนิก้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แต่อันนี้เนี่ยออกเป็น way อุปกรณ์มากกว่า ชิ้นที่หนึ่งเจนเจนเจนเราอยู่กับ World Smallest Walkie Talkie หรือก็คือวิทยุสื่อสารแบบจิ๋วนะคะ เฮ้ยคือเล็กมาก คือถ้ารวมเบ็ดเสร็จแล้วกับความยาวของก้านเสาอากาศเนี่ย คือไม่เกินนิ้วมืออ่ะเฮ้ยน่ารักอ่ะ แล้วเขาบอกว่าระยะทางสื่อสารนะคะ คุยได้ไกลถึง หนึ่งร้อย อะไรอะร้อยฟุตร้อย feet ร้อยไมล์พี่ชาร์ปรู้ไหมอะ
อะไรอ่ะ
ร้อยอะไรอะอันเนี้ย
ร้อยเลนส์
ร้อยเลน
อืมจุดซ่อนเลนส์ไง
ร้อยเลนนี่มันมันภาษาใต้
เป็นเป็นจุดซ่อนเลนส์สามไอ้ร้อยอัน
ตอนเลนร้อยอัน
อืม ใช่
เขาบอกว่ากดให้คุยได้นะคะ รหัสมอสได้ด้วย เออ แล้วก็อะไร flexible antenna เสาอากาศยืดหยุ่นมันเป็นฟีเจอร์ด้วยเหรอ เสาอากาศยืดหยุ่นเนี่ย
เขาเขียนไว้ครบ
อ๋อโอเค สามารถคุยทะลุกำแพง ทะลุพื้น ทะลุเหล็ก แล้วก็ทะลุคอนกรีตได้ บ้า เขาโมหรือเปล่า พี่ชาร์ปไหนพี่ชาร์ปอยู่ตรงนี้แล้วอะคุยกับเขาหน่อย
ๆสวัสดีซอฟ
หมายถึงคุยกับผ่านวอกกี้ทอกกี้อะ ตกใจหมด นี่ มาแล้ว อุ้ยเล็กจริง ให้ความรู้สึกเหมือน เหมือนแบบดิจิไว้ เขาให้ดึงก่อน แล้วจะได้คุยกันได้ ดึง ดึง เฮ้ย มีสวิตช์ on off on เสียงรหัสมอสน่ารักมากเลยอ่ะ เหมือนมาริโอกระโดด ทุกคนฟัง เราจะทดสอบยังไงได้บ้าง ชาร์ปไปยืนหน้าบ้านได้ปะ
ได้ มันกดคุยยังไงนะ
กดตรงนี้
อ๋อ
ชาร์ปพูดมาเรื่อยๆอ่ะ ไม่ได้ยินนี่ชาร์ปพูดอยู่เหรอฮัลโหล
เฮ้ยเราได้ยิน
เธอได้ยินเราจริงเหรองั้นเราลองสลับเครื่องกันได้ไหมเปลี่ยนมันไม่ออก
ของเราอะได้ยิน
ไม่ได้ออกตัวนี้เลยอ่ะ จริงเหรอ เราพูดไปได้ยินเหรอ
ได้ยิน
จริงเหรอ ไหนไหนชาร์ปลองไปใหม่
ฮัลโหล
<laughs> ไม่ได้ยินอ่ะ ไหนไหนลองพูดระยะนี้ไหนชาร์ปชาร์ปยืนแบบโผล่มาครึ่งตัวให้ทุกคนเห็นว่าชาร์ปอยู่ตรงนี้ เออนะชาร์ปลองพูด อ๋อ เหมือนงานบวชเลย <laughs> เฮ้ยระยะนี้ชาร์ปออกไปอีกครึ่งหนึ่งอ่ะชาร์ปพูดใหม่
อันนี้นะ
เอ้ย ได้ยิน ทอดปลากายอะไรเอาอีกนิดนึง ไม่ได้ยินแล้วอ่ะ นี่คือระยะหนึ่งร้อยฟีตที่เขาบอกใช่ไหมชักยินตรงนั้นไว้นะ เราจะมาวัดระยะนะคะ เราไม่เข้าใจว่าหนึ่งร้อยขีดนี้คือแปลว่าอะไรนะคะ ถ้าคุณผู้ชมทราบก็สามารถคอมเมนต์นะคะ เป็นเป็นความรู้ให้ซอฟด้วย อย่าเพิ่งเดินมา คุณอยู่ตรงนั้นก่อน คุณไกลเกินไปกว่าเมื่อกี้อะเมื่อกี้มันใกล้ได้ไกลอย่างนี้โอ้น้องไม่ฟังเราเลย
เราดูอยู่ว่าขีดมันขีดอะไร
ใจผมสลายครับมุง
โอ้ ย
ใจผมแตกสลายเป็นเสียงเสียงแล้วแต่ละชิ้นที่เป็นเสียงเสียงมันก็แตกเลยวุ้ยปุ้ยเป็นล้านล้านชิ้นเลยแย่ อ่ะลองนะเราขอลองแบบแมนนวลระยะลิ้นปี่จนถึงตัวเรานี่นะตัวสัญญาณนี้ชึบตรงนี้เนี่ยเราได้หนึ่งร้อยห้าสิบแปดเซนติเมตรสรุปก็คือหนึ่งร้อยนี่หมายถึงหนึ่งร้อยเซนหรือเปล่าระยะห่างได้หนึ่งร้อยเซนถ้าระยะหนึ่งร้อยเซนจริงๆทุกคนค่ะที่เขาบอกว่าสามารถสื่อสารทะลุกำแพงทะลุคอนกรีตได้อะคืออะไรอะ
คุยกัน
ชาร์ปได้ยินไหมเปลี่ยน
ได้ยิน
อยู่ตรงไหนเป็นไงบ้างเปลี่ยน
ไม่ได้ยินแล้ว เปลี่ยน
ถ้าไม่ได้ยินแล้วตอบได้ไงอะเอาเป็นว่าจริงๆมันก็ใช้สื่อสารได้จริงแต่เรายังไม่มั่นใจในเรื่องของระยะทางนะคะแล้วก็สิ่งก่อสร้างที่มาขวางกั้นระหว่างการสื่อสารสนทนาจะมีผลอย่างไรบ้างแต่ anyway walkie talkie จิ๋วค่ะเย้เอามาคืนด้วยอันหนึ่ง เย้ ชิ้นต่อมาเราอยู่กับเจดันอันนี้น่ารักชุดอุปกรณ์จิ๋วอีกทีหนึ่ง เป็นเครื่องชุดอุปกรณ์ที่รวมเหมือนอุปกรณ์ช่างภาพมีกระเป๋าให้ด้วยนะแล้วก็มีอะไรน่าจะตลับเมตรแล้วก็ไขควงนะคะทุกคนสิ่งนี้เขาบอกว่าเครื่องมืออุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยสามารถเก็บใส่กระเป๋าช่างได้จริงอ่า เรามาดูกันอาจึบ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  มาแล้วโอ้ย มันน่ารักทุกคนดูนี่ก็มีไขควงนะคะเป็นแบบหัวแบนกับหัวแฉกคือมันเล็กมากอะดูดิตลับเมตรอันเล็กๆอันเมื่อกี้ที่เรามีคือคือมันใหญ่ไปเลยนะอันนี้ก็คือถือว่าเล็กแล้วนะคะเป็นม้วนเล็กเนาะแต่เนี้ยเล็กกว่าอีกอะน่ารักอะเขาบอกว่าตลับเมตรนี้มีความยาวหนึ่งเมตรถึงสามฟุตเหรอคะหรือหนึ่งเมตรกับสามฟุตมันคือหน่วยค่าเท่ากันปะหนึ่งสองสามห้าจิ๊บเฮ้ยน่ารักอ่ะเฮ้ยไปเดินอีกงอีเกียเนี่ยสบายเลยไม่ต้องใช้แถบกระดาษ แล้วแต่มันล็อกไม่ได้นะคะทุกคนยาวได้แค่ไหน หมดยัง อ๋อก็หนึ่งเมตรไงนี่หนึ่งร้อยเซนอ๋อได้หนึ่งเมตรจริงด้วยความกว้างหนึ่งร้อยเมตรนะคะเหมาะกับการวัดขนาดงานแบบเล็กๆจิ๋วๆอ้าวร้อยเมตรเหรอความกว้างหนึ่งร้อยเมตรนะคะใหญ่เหมือนกันนะนั่น
พี่ซอฟพูดหนึ่งร้อยเมตร
<laughs> วัดขนาดกระเป๋าตัวนี้นะคะก็ยังอุตส่าห์มีที่เกี่ยวด้วยนะเกี่ยวอย่างเงี้ยแล้วก็ออกมาตรงนี้กระเป๋าหน้ากว้างเท่าไหร่คะสี่เซนค่ะ หัวใจเราขนาดเท่าไหร่คะ
นับไม่ได้
ร้อยเซนค่ะอ้าวนะไม่ได้อะความรักที่เรามีให้เธอน่ะและความรักที่เรามีให้คุณผู้ชมทุกคนน่ะ มันประเมินค่าไม่ได้เลยล่ะ เล่นอะไรไม่รู้อะรีวิวต่อเดี๋ยวไขควงค่ะเราจะมาลองไขเจ้าวอกกี้ทอกกี้จิ๋วมาสักครู่นี้แหละเรามาดูกันว่าไขควงจิ๋วเนี่ยจะสามารถไขปริศนาในหัวใจได้หรือไม่ว้าวนึกถึงตอนชินิจิกับรันสารภาพรักกันที่หน้าแบบบิ๊กเบนลอนดอนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ชอบ
ฉันขนลุกมันมีซีนที่แบบ ฉันนายเป็นนักสืบที่เก่งจริงอะ ทำไมทำไม ทำไมนายถึงไม่สามารถไขปริศนาในหัวใจฉันได้เลยล่ะ
ถ้าเธอเป็นนักสืบทำไมเธอไม่ไขหัวใจฉันดูบ้างล่ะ คนบ้า
จะอ้วก
ลองนึกว่าถ้าชินอิจิไม่ใช่นักสืบสมมติชินอิจิเป็นหมอฟันอะรันอาจจะพูดถ้านายรักฉันจริงอะทำไมนายไม่สามารถอ่านความรู้สึกของฉันผ่านหินปูนฉันได้ล่ะ
อ้วกกว่าเดิมอีก
อ้าวไขปริศนาในหัวใจไขได้ไหมหนึ่งสองสามเฮ้ยก็ไขได้นี่ก็ออกแนวแบบพกพาฉุกเฉินจิ๋วๆอะแล้ววัสดุก็คือเป็นเหล็กจริงๆนะคะทุกคนมันหนักมากมันแบบ ไม่ใช่พลาสติกแบบจำลองขำๆอะไรอย่างงี้นะเฮ้ยนี่ไงไขได้จริงด้วยอะเอาจริงๆไขควงก็มีหลายหัวนะคะแต่ซอฟเชื่อว่าสองหัวนี้เนี่ยค่อนข้างเป็นหัวที่เอาตัวรอดได้ในหลายๆสถานการณ์ค่ะทีนี้เรามาดูกันที่กระเป๋าช่างบ้างเขาบอกว่าเราสามารถใส่ทุกสิ่งอย่างลงไปในกระเป๋าได้และที่สำคัญคือกระเป๋านี้เนี่ยเป็นพวงกุญแจด้วยแกน่ารักแกสามารถมีอุปกรณ์ช่างของตัวเองแบบพกไปไหนมาไหนก็ได้อย่างนี้ลองนะคะเปิดกล่องขึ้นมาด้านในจะมีเหมือนเป็นแบบที่วางหัวซอฟเดาว่าเราจะต้องใส่เจ้าตัวไขควงลงไปก่อนนะคะน่าจะสองชิ้นเนี้ยแหละใส่ลงไปอย่างนี้หรอสองอัน นี่พอดีเลยอ่ะแล้วก็เอาตัวตลับเมตรวางแล้วก็ปิด เฮ้ยได้จริงด้วยอ่ะน่ารักกล่องกระเป๋าอุปกรณ์ช่างจิ๋วๆชิ้นต่อมา เจเดนอันนี้อะไรอ่ะ World's Smallest Voice Changer หรือก็คือเครื่องเปลี่ยนเสียงที่เล็กที่สุดในโลก หน้าตาก็เหมือนโทรโข่งทั่วไปเลยแล้วก็มีหมายเลขนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ด้านข้างแสดงว่าเปลี่ยนเสียงได้หลายเสียงเราลองนะอันนี้น่าจะเป็นเสียงที่หนึ่งสวัสดีค่ะเฮ้ยเสียงเปลี่ยนจริงด้วยตอนนี้เสียงซอฟเหมือนเอเลี่ยนชาร์ปเราเรียกเธอชาร์ปได้ยินปะ
ซอฟเป็นอะไรอ่ะ
เป็นคนสวย
ว่าแล้ว
หนึ่งต่อไปเราจะขยับไปสองพร้อมไหมสวัสดีค่ะเฮ้ยเปลี่ยนนิดนึงอันนี้กลายเป็นแบบเป็นหุ่นยนต์ต่างกันจริงๆนะต่างบ้านหนึ่งกับสองต่างงั้นสามกับสี่คืออะไรอะลองมาดูกันดีกว่าสามเสียงที่สามนะคะทุกคนเสียงที่สามค่ะน่ารักค่ะอย่างนี้ไม่ต้องมีก็ได้นะ voice changer เนี่ยอ้าวเบอร์สามสวัสดีเฮ้ยน่ากลัวนะ
คนคุมเกมไง
เสียงคนคุมเกมใช่นี่คือเสียงที่สองนะคะเสียงที่สี่ สวัสดี มันมีเสียงมันก็ใช้ได้อยู่นะ เสียงมันดูแบบฟิลเตอร์ TikTok อะเวลาจะรีวิวอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบสมมติถ่าย TikTok มานะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะไปเจอแบบไอไอไอสิ่งเนี้ยมันน่ารักมากเลย นี่เราจะเปิดให้ดูกันนะทุกคนนะมันดีมากเลยมันดีมาก ชอบเสียงไหนระหว่างหนึ่งสองสามสี่อันนี้เสียงที่สี่ อันนี้คือเสียงที่หนึ่งเสียงที่หนึ่งแล้วถ้าเกิดเรากดพูดตลอดเวลา เราก็ค่อยๆเปลี่ยนเสียงไปด้วยพูดตลอดเวลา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  เฮ้ยสนุกอะใช้ได้จริงด้วยนะค่อนข้างสนุกเลยนะคะกับขนาดอันแค่นี้เครื่องเปลี่ยนเสียงจิ๋ว ชิ้นต่อมาเจนเจนอันนี้อะไรอะ World's Smallest Tape Dispenser อ๋อเป็นที่ปิดกล่องพัสดุปะปกติเราจะมีเป็นที่ปาดเทปแบบนี้นะคะแต่นี้ก็จะเป็นแบบปืนจับถนัดมืออันเล็กๆนะคะเรามาดูดีกว่าใช้ได้จริงไหมเพื่อทดสอบการใช้งานจริงนะคะเวลาเขาจะแบบแปะปลืดแปะปลืดนี่เป็นกล่องพัสดุจิ๋วๆนะคะเดี๋ยวเราจะมาลองขึ้นกล่องด้วยที่ปาดเทปแบบจิ๋วนี่ดึงออกมาก่อนอย่างนี้ สอดเข้าไป สอดแล้ว ก็ตัดได้จริงแล้วเราก็แปะอย่างเงี้ยหรอ ใช้ได้จริงนี่ใช้ได้จังหวะเวลาดึงคือฟินมากเลยถ้าทุกคนเห็นเดี๋ยวซอฟใช้มือที่ไม่ถนัดนะคะแต่ว่าเราจะเห็นกลไกมันม้วนๆเลยแบบเห็นปะอ๋อไอ้พวกนี้คือแปะอย่างงี้ปะถ้าเราปาดอย่างเงี้ยไอ้ตรงข้างบนมันจะช่วยปาดด้วยอย่างงี้ปะปกติเราต้องใช้มือรูดๆใช่ไหมแต่อันนี้เราไม่ต้องใช้มือรูดเราก็ใช้ตรงเนี้ยปาดไปเลยมือจะได้ไม่ต้องพองจากการรูดเทปเป็นจำนวนมากคิดเองนะดูดิเนียนกริบเลยชอบอ่ะมีประโยชน์อันไหนดีมากดีมากมาก เขามารับพัสดุแล้วเหรอ ฝากให้เขาด้วย <laughs> Tape dispenser จิ๋วว้าวเอ้ยอันนี้ดีเครื่องติดเทปพัสดุจิ๋ว ชิ้นต่อมาเจนเจนไดร์เป่าผมที่เล็กที่สุดในโลกเล็กจริงที่ไหนมาดูซิมันจะเป่าผมได้จริงหรือเปล่า ไดร์เป่าผมจิ๋วอุ้ยน่ารักโอ้โหเรียกว่านี่เป็นจริงเป็นจังมากเลยนะมีสายฟงสายไฟเดี๋ยวเราจะใช้ power bank นะคะ ถ้าจะต้องเป่าผมก็ต้องทำให้ผมเปียกปะ มาไปทำผมเปียกแป๊บ ผมเปียกมาแล้วจ้า นี่คือผมเปียกนะคะเปียกจริงๆนั้นจะดูออกไหมเนี่ยไหนเราลองดูซิไดร์เป่าผมที่เล็กที่สุดในโลกหนึ่งสองสาม ไม่มีลมร้อนนะคะสั่นแรงมาก แล้วถามว่ามันเป่าได้ไหมมันก็เป่าได้แหละแห้งได้จริงไหมก็แห้งได้จริงแหละแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะ <laughs> เพราะว่าเอาจริงๆมันมีประโยชน์มากกว่าเป็นแค่ไดร์เป่าผมเล็กๆเพราะว่าเหมาะมากเอาไว้แบบทำงาน ดี ไอ วาย งานประดิษฐ์บางจุดบางมุมเราต้องการการเป่าต้องการเป่าให้ชิ้นงานแห้งอะไรอย่างเงี้ยสวัสดีเฮ้ยมันก็แห้งขึ้นอยู่ดู แห้งเหอะแห้งเร็วกว่าที่คิดทุกคนเฮ้ยไม่กี่นาทีเองอะผมแห้งจริงทุกคนเฮ้ยใช้ได้โอเค ชอบ น่ารักใช้ได้ เอาพกไว้ใช้แบบขำๆใช้ไปแล้ว <laughs> ใช้ขำๆอะเนอะ <laughs> ได้เป่าผมจิ๋ว ชิ้นสุดท้ายแล้วเจเดนเราอยู่กับ World's Smallest Microscope กล้องจุลทรรศน์จิ๋วคือจุลนี่มันยังจุลไม่พอใช่ไหมมันยังเล็กไม่พอนะในเครื่องกล้องจุลทรรศน์ก็จะมีจุลจิ๋วอีกทีหนึ่งนะคะเขาบอกว่าจะได้เห็นรายละเอียดอันน่ามหัศจรรย์ Amazing นะคะมีไฟ แอล อี ดี ปรับโฟกัสได้ด้วยก็ถ้ามีเพื่อนชื่อโฟกัสก็เรียกแกจ่ายเรามาสองร้อยนั่นคือปรับโฟกัส
ค่าตัดยาง
เจี๊ยบตัดยางเราทำไมอ่ะ
นั่นต้องปรับเจี๊ยบตัดเลยเฮ้ยกล้องจุลทรรศน์จิ๋วเราว่านี่น่าตื่นเต้นมากดึงออกนะคะทุกคน เฮ้ยเปิดไฟ แอล อี ดี ได้ด้วยเจ๋งอะ คือเราต้องส่องด้วยอันนี้หรอ ดูด้วยที่ปลายผมเหรอ
ซอฟเซียนพระ
เฮ้ยเออฉันเหมือนส่องพระเหมือนกัน Oh my god สุดยอดเลยเฮ้ยผมฉันเหมือนวุ้นเส้นเลยอะทุกคนดู นี่ปลายผมซอฟจริงๆเฮ้ยชิ้นนี้เจ๋งที่สุดเลยอะ Oh my god Oh my god Oh my god ไปดูอะไรได้อีก
กราโนล่า
เออขอดูกราโนล่าหน่อยขอกราโนล่าเม็ดนึงกราโนล่าเป็นอาหารชนิดธัญพืชชนิดหนึ่งนะคะนี่นี่นะธัญพืชนะเราก็ต้องวางธัญพืชลงไปก่อน โอ้ยนึกว่าอะไรโอ้ยเม็ดเล็กๆเห็นใหญ่ขนาดนี้เลยเฮ้ยเห็น detail จริงอะ Amazing จริงอะทุกคนแต่ดูของจริงขนาดมันแค่นี้เองดูนี่เม็ดนึงมันเล็กแบบเล็กกว่านิ้วก้อยอีกอะชอบอะอันเนี้ย
เอาใบไม้ไหมใบไม้นะ
นี่ทีมงานเราไปหาใบไม้มาเพิ่มนะคะนี่คือใบอะไรคะ
ใบเฟิร์น
ไหนเราลองดูซิโหเห็นชัดมากขยายขึ้นมาใหญ่มากคืออาจจะไม่ได้จุลทรรศน์ขนาดที่เห็นเป็นแบบเชื้อโรควิ่งอะไรอย่างนั้นนะคะแต่ซอฟถือว่าค่อนข้างทำหน้าที่ได้ดีนะคะกับการเป็นของจิ๋วย่อส่วนที่ให้เราได้ลองสนุกนะคะแม้ว่าจะเป็นชิ้นเล็กๆแต่ว่าความสนุกเนี่ยยิ่งใหญ่มากโหย love เลยอันนี้น่าจะเป็นหนึ่งในดวงใจที่ชอบมากจริงๆก็ชอบทุกชิ้นเลยแต่ว่าอันนี้เป็นอะไรที่ว้าวจริงนะคะไว้ชวนเพื่อนเล่นเพื่อนส่องได้นะคะ ดีอะกับกล่องสุ่มของจิ๋วอุปกรณ์ที่ใช้งานได้จริงนะคะ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเป็นกำลังใจให้กันนิดหนึ่งนะคะคอมเมนต์คุยกันค่ะว่าชอบชิ้นไหนมากที่สุดในบรรดาที่เราแกะด้วยกันมานะคะกับของจิ๋ว World Smallest ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขมากๆนะคะเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายมีกล้องแล้วไปส่องอะไรเดีย ส่อง ความรักในใจเธอ